ครับ ถ้าจะเกณฑ์ทหารแล้วไม่อยากจับใบดำใบแดงเนี่ยครับ ยัดเงินได้ไหมครับ อันนี้อยากถามเป็นความรู้ครับ ต้องบอกน้องเดวิลอย่างนี้ครับว่า การยัดเงินใต้โต๊ะเนี่ยผิดกฎหมายนะครับ แต่ถ้าน้องเนี่ยจะไปกระซิบกับสัสดีที่อำเภอที่น้องอยู่เนี่ยครับ มันก็ไม่มีใครรู้หรอกครับ ซึ่งวิธีที่รอดทหารที่ง่ายที่สุดคือการเรียนรด.ครับ หรือถ้าน้องไม่อยากเรียนรด.อีกเนี่ย มันก็มีอีกหลายวิธีเลยครับ อันแรกคือการใช้ความเจ็บป่วยทางจิตใจเป็นข้ออ้างนะครับ ซึ่งน้องเดวิลเนี่ยอาจจะเป็นโรคซึมเศร้านะครับ หรือเป็นโรคทางจิตชนิดอื่นนะครับ หรือน้องเนี่ยอาจจะเป็นเพศที่ 3 นะครับ ที่มีเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิดนะครับ น้องเดวิลเนี่ยสามารถไปขอใบรับรองแพทย์ได้นะครับ ข้อ 2 คือข้ออ้างเรื่องความเจ็บป่วยทางร่างกายครับ เช่นถ้าน้องเดวิลเนี่ยมีสายตาสั้นเกิน 800 อย่างเงี้ยครับ หรือน้องสายตายาวเกิน 500 นะครับ แล้วมันยังมีโรคอีกเป็นสิบๆ โรคเลยนะครับ ที่สามารถยกเว้นการเกณฑ์ทหารได้นะครับ เช่นโรคหัวใจและหลอดเลือดเงี้ยครับ หรือโรคไตนะครับ แล้วก็โรคหอบหืดครับ หรือน้องเดวิลเนี่ยอาจจะเคยทำงานโรงงานครับ แล้วโดนเครื่องจักรเนี่ยตัดข้อนิ้วมือหายไปข้อนึงเงี้ยครับ สิ่งที่พี่พูดมาทั้งหมดเนี่ยน้องสามารถขอใบรับรองแพทย์ เพื่อยกเว้นการเกณฑ์ทหารได้ครับ และอีกวิธีที่เขานิยมทำกันครับ คือลดระยะเวลาการเป็นทหารนะครับ เช่นน้องเดวิลเนี่ยต้องเรียนให้จบชั้น ปวส หรือปริญญาตรีนะครับ แล้วน้องเนี่ยสามารถเลือกได้เลยครับว่าน้องเนี่ยจะสมัครเป็นทหารเลยหรือเปล่า ซึ่งถ้าน้องเลือกที่จะเป็นเนี่ยน้องจะเป็นทหารแค่ 6 เดือนครับ หรือถ้าน้องเนี่ยอยากเสี่ยงจับใบดำใบแดงนะครับ น้องก็ใช้วุฒิเหล่านี้ยื่นไปครับ แล้วถ้าน้องได้ใบแดงเนี่ยน้องจะเป็นทหารแค่ปีเดียวครับ และสุดท้ายนี้ครับพี่ก็ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีกับการจับใบดำใบแดงในเดือนหน้านะครับ